น้ำมันหมดเหรอ เออ น่าจะใช่แฮะ เอาสองได้ เอาเอานี่ไง ไปเจอแล้ว เนี่ย โดนจับมาทำครัวเหรอ <laughs> โดนขังในห้องครัว ให้ทำอาหารไปตลอดชีวิต อ่ะ โอเค สงสารน่ะ เราต้องช่วยน้องออกมาให้ได้ โอเค เหมือนเราเหยียบอันนี้ได้ฮะ เราสำรวจดีว่าทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวนะ เขาให้ทำ อ๋อ เหมือนต่อท่อไปข้างนอก เอ้า จะบอกว่า เอานี่เป็นน้ำมันนะ เป็นเชื้อเพลิง เออแฮะ เออ แต่ว่า หุ่นยนต์ หุ่นยนต์มันก็กินน้ำมันเป็นเชื้อเพลิงปะ เออ ใช่ใช่ ผมว่าใช่ เอ้า มีใคร มีข้าวโพด เอากิน ยืดตัวได้ไหม ยืดยืดเหมือนโจเซฟได้ไหม ไม่ได้แฮะ <laughs> เอ่อ ทำอะไรได้หรอ <laughs> เออมันก็มีพื้นที่แค่นี้จะทำอะไรอ๋อหรือว่าข้าวโพด เราเอ้านี่ไง เอาข้าวโพดใส่ อย่าบอกนะว่าให้ไอ้นี้ตก เอ้าไม่อ๋อโอเคได้ แล้วเอาไปทำอะไรหรอ อ๋อนี่ไง โอเค กินเลย เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเอาเนี่ย เอาสายนี้ปะ อ่ะ ใช่ไหม คีบอีกได้ไหมอ้าวคีบอีกได้ โอเค อ่า ได้แล้ว เอาไปต้มให้มันหด เอ้ย ไม่ใช่ ให้มันคลายตัว เออ นี่ไง ออกเป็นเส้น เอากิน กิน โอ้ หิว สงสัยหิวจัด <laughs> โอเค เราได้มาแล้ว เราก็ใส่เลย นี่ ต่อ เออ เยี่ยม แล้วไปให้โจเซฟ นี่ เรียบร้อย เอาไปเติมน้ำมันทีเนี้ยเอ้ย จีเนียสเว้ย นี่ แค่นี้ก็ ไปได้แล้ว โอเค อ่ะ สตาร์ทเครื่องเลย นี่ สตาร์ทเครื่อง ดึง เปิด เปิด เอ้ย ได้แล้วเฮ้ย แล้วก็ลง ใช่ไหม